อ่า เป็นการเข้าร่วมแคปชั่นตี้ว่าอาหารที่กินแล้วอร่อยนะเจ้า วันนี้มีตัวอย่างมาหื้อผ่อกั๋นนิดหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือเป๋นตำมะละกอใส่หอยโข่งนะเจ้า หน้าต๋าอาจจะดูแบบบ่น่ากิ๋นหรือดูบ่น่าอร่อย แต่อยากบอกว่ารสชาติของเปิ้นดีนะเจ้า รสชาติอร่อยนะคะ หอยโข่งนี่คือกรอบกรึบกรับเลย เออ เส้นมะละกอก็กรอบนะเจ้า และนี่เครื่องเคียงคือชีสบอลนะคะ ชีสบอลกรอบอร่อย ข้างในชีสแบบว่านุ่มๆ หอมๆ นะคะ แล้วก็อันนี้เป๋นขนมจีน ขนมจีนกิ๋นกับตำมะละกอใส่หอยโข่งเข้ากั๋นดีๆ นะเจ้า ได้มาจากร้านตำเส้นหมูยอบ้านก้อม ตี้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าใผอยู่แถวลำปางนะเจ้า ไปมาอยู่บ่อยๆ หรือว่าตั้งใจจะมาหาของกิ๋นตี้อร่อยๆ ก็ลองดูได้นะเจ้า ตี้ร้านตำเส้นหมูยอบ้านก้อมเลยเจ้า